จะเรียนเชิญคุณประสิทธิ์ บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ได้นำเสนอข้อมูลจากมุมมองของผู้ประกอบการให้เราได้รับฟังกันเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับดรเสรีครับ ก็อยากจะเล่าสักสามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ CPF นะครับหรือว่า ซี พี Food ของเราเนี่ยครับที่ผลิตอาหารเนี่ย ทำหน้าที่อะไรในสังคมนะครับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยอยากจะเล่าให้เห็นถึงเรื่องที่ว่า เราดูแลคนของเรานะครับอย่างไร โดยเฉพาะในช่วงโควิดนะครับเราดูแลอย่างไรผ่านวิดีโอหนึ่งวิดีโอซึ่งใช้เวลาประมาณสามนาทีครึ่งนะครับ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าในช่วงโควิดเราทำกิจกรรมอะไร นะครับและทำไมเราถึงทำเรื่องนั้นนะครับก็จะเป็นสามส่วนนะครับ เรื่องแรกนะครับก็ ซี พี Food นะครับหรือ CPF ในตัวย่อในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเราก็เป็น Food Company นะครับมีธุรกิจเนี่ยอยู่นะครับหมายถึงมี Operation มีโรงงานนะครับอยู่ประมาณสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็ Export จากเมืองไทยเนี่ย ไปประเทศต่างๆที่ไม่มีฐานการผลิตนะครับอีกประมาณสักสามสิบประเทศทั่วโลกนะครับ CPF เองเนี่ยนะครับก็มีคนทั้งหมดในในกลุ่มเราทั้งหมดนะฮะทุกประเทศรวมกันเนี่ยนะครับ ก็ประมาณสัก หนึ่งแสน คน นะครับทั่วโลกที่มีอยู่นะครับน้ำหนักหลักๆก็อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนั้นก็คือลักษณะของเรานะครับสินค้าที่ผลิตก็เป็นสินค้าที่เป็นอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อสัตว์แปรรูปแล้วก็อาหารที่เป็น ready meals นะครับภายใต้แบรนด์หลักๆก็คือ ซี พี Brand นะครับแล้วก็จำหน่ายไปทุกที่ในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศอย่างที่ได้เรียนนะครับ ทีนี้พอถึงเรื่องของเรื่องแรงงานเนี่ยนะครับเรามีคนถึง หนึ่งแสน คนนะครับก็ต้องเรียนว่าช่วงโควิดอันนั้นนะครับก็เครือเองก็คือ ซี พี Group นะครับซึ่งเป็น holding เป็นแม่นะครับก็ต้องเรียนว่ามีนโยบายเรื่องการดูแลคนเนี่ยอย่างชัดเจนมากนะครับโดยมีนโยบายหลักๆประกาศโดยคุณสุภชัยเองนะครับว่าเราจะไม่มีการปลดคนออกในช่วงโควิดนะครับบริษัทเองหรือกรุ๊ปเองนะครับเป็น entity หนึ่งในสังคม ต้องมีส่วนช่วย absorb นะครับช่วยแก้ปัญหาสังคมนะครับเครือเนี่ยมีส่วนช่วยได้ก็มีหน้าที่ที่ต้องรักษาคนทั้งหมดเอาไว้นะครับไม่มีการปิดอะไรทั้งสิ้น เพราะกันนั้นก็มีโปรแกรมอีกเยอะมากนะครับในการสนับสนุนเพราะเราก็คิดว่าแน่นอนจะมีสมาชิกในครอบครัวบางคนมาทำงานกับเรา แต่ก็อาจจะมี member เช่นอาจจะมี ภรรยาทำงานกับเราสามีอาจจะมีปัญหาไหมนะครับเราก็มีเกณฑ์ต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับผมเรียนคร่าวๆเช่น ถ้าพนักงานคนไหนมีรายได้ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทเนี่ยเราก็มี policy ที่ถ้าพนักงานโทษทีครับถ้าครอบครัวเขามีปัญหาเนี่ยเราก็มี additional service นะครับซึ่งเข้าไปช่วยได้ทั่วทั้งหมดนะครับ ในช่วงโควิดนะครับเเราก็มีอย่างเช่นนะครับอย่างของของผมเองเนี่ยเราก็มีพนักงานขายเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งต้องไปคุยกับลูกค้านะครับเราก็กลัวว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันเราก็ซื้อ insurance ทั้งหมดนะครับให้กับเซลล์ทุกคนในบริษัทนะครับที่ที่ต้องออกยังต้องออกไปข้างนอกอยู่และอาจจะมีโอกาส contact นะครับแน่นอน insurance ไม่เพียงพอเราก็มีระบบการจัดการเต็มไปหมดนะครับ เรามองไปถึงเรื่องที่สองเรื่องแล้ว duty ของ CPF เนี่ยคืออะไรนะครับ คือเราก็ consider ตัวเองว่าเราไม่ใช่แค่จะมาทำธุรกิจและทำกำไร จากประเทศไทยเท่านั้นหรือประเทศต่างๆที่เราไปลงทุนนะครับ CPF เองก็มีหน้าที่รับผิดชอบกับสังคมที่เราทำธุรกิจอันนั้นอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าในช่วงโควิดเนี่ย จริงๆแล้วเราเราตั้งกิจกรรมเนี่ยนะครับความรับผิดชอบที่สูงที่สุดของเราคือการทำหน้าที่ ผลิตอาหารให้เพียงพอให้ได้ ในช่วงโควิดนะครับผมถ้าเราถ้าเราใช้ว่าทุกท่านให้คิดย้อนกลับไปช่วงช่วงโควิดตอนนู้นนะครับแน่นอนเรากลัวเรื่องโควิดกันทุกคนนะครับรวมทั้งบริษัทด้วย และทุกคนก็เริ่มตระหนักถึงว่าเอ๊ะอาหารจะเพียงพอหรือเปล่านะครับผมคิดว่าเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทหนึ่งนะครับที่ออกมา confirm นะครับว่า อาหารเพียงพอแน่นอนประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับ พอเรา confirm ในนี้ในหน้าที่และความผิดชอบของเรานะครับที่ทำไมบริษัทถึงคงอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นความผิดชอบของบริษัทอย่างชัดเจนนะครับ เราเองก็มาคิดว่าเราจะทำให้ไอ้ confirmation ที่เราพูดออกไปในสังคมครับว่าอาหารเพียงพอแน่นอนเนี่ยทำได้อย่างไร มันก็ back กลับมาเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้นะครับก็คือการดูแลคนนะครับผมก็เลยอยากจะใส่วิธีสั้นๆนะครับในการเล่าเรื่องเนี่ยเพราะว่า picture เนี่ยอธิบายได้ชัดเจนกว่าเยอะนะครับ เราก็เลยตั้งใจทำวิดีโอขึ้นมาหนึ่งวิดีโอวิดีโอที่ท่านจะเห็นสามนาทีครึ่งนะครับก็จะพูดถึง the whole process ของเรา เราตั้งใจทำวิดีโอขึ้นมาเนี่ยมีสองวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่งเพื่อกระตุ้น inspire คนของเราเองว่าคุณไม่ใช่มามีหน้าที่แค่มาทำงานมีรายได้และเพียงพอในการดำรงชีวิตของคุณ แต่คุณมี responsibility ประเทศของคุณด้วย นะครับในการที่คุณมาทำงานในแต่ละวันเราก็เลยทำวิดีโออันนี้ขึ้นมาหนึ่งชุดในช่วงนั้นนะครับพร้อมทั้งหวังว่าวิดีโออันนี้อาจจะมีส่วนช่วย ไปกระตุ้น บริษัทอื่นๆอาจจะใช้เป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ด้วยนะครับในการที่คุณจะดูแลพนักงานของคุณดูแลสังคมของคุณที่คุณทำธุรกิจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตลองชมวิดีโอนะครับประมาณสามนาทีครึ่งครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณพ่อถึงที่ทำงานแล้วนะคะ
ผมกฤษหัวหน้าแผนกผลิตอาหารสำเร็จรูป พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับ
เจอกันตอนเย็นนะคะ
ครับลูกเจอกันนะครับ
หลายคนถามผมว่าทำไมยังต้องไปทำงาน เพราะความปลอดภัยของอาหารเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับผม ที่ ซี พี เราเคร่งครัดเรื่องการปลอดเชื้อ ปลอดภัยได้มาตรฐานขั้นสูงสุดของอุตสาหกรรมอาหารระดับโลก ลายการผลิตสะอาดเพราะเป็นโรงงานระบบปิดและควบคุมอุณหภูมิ แม้แต่พื้นก็ต้องแห้งสนิททุกตารางนิ้ว และแยกลายผลิตชัดเจนเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการปนเปื้อน และความสะอาดก็ไม่ใช่แค่มาตรฐาน แต่คือหัวใจหลักที่พนักงานทุกคนยึดมั่น ด้วยเทคโนโลยีหุ่นยนต์และแขนกลขั้นสูงนำไปสู่ลายการผลิตแบบ Fully Auto ที่ไม่สัมผัสมือคน เราจึงมั่นใจได้ว่าปลอดเชื้อปนเปื้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ในช่วงเวลาพัก ความเคร่งครัดเรื่องการปลอดเชื้อก็ไม่เคยหยุดพัก เราไม่เคยหยุดสายพานการผลิต เพราะเราตระหนักดีว่าที่ปลายทางคือคนไทยที่ต้องการอาหารที่ดี อาหารที่ปลอดภัย และมั่นใจได้ว่าจะไม่ขาดช่วงในทุกสถานการณ์ เรายังมุ่งมั่นที่จะส่งมอบอาหารอร่อยและปลอดภัยเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงเวลานี้ เพราะความตั้งใจ ความมุ่งมั่น และพันธกิจของพวกเราทุกคนที่นี่ คืออาหารที่ดี คืออาหารที่อร่อย คืออาหารที่สด สะอาด ปลอดภัย ไม่ว่าสถานการณ์ไหน ซี พี มุ่งมั่น ผลิตอาหารสด สะอาด ปลอดภัย และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับที่เราทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับในช่วงโควิดตรงนั้นนะครับ อย่างที่เรียนนะครับว่า จริงๆ ถ้าเราคิดย้อนกลับไปนะตอนนู้นวันนี้เราอาจจะรู้สึกเอ่อ pressure น้อยลงนะครับณวันนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ความเสี่ยงเกิดอะไรบ้างนะครับ เราต้อง inspire คนของเรานะครับให้ทำ duty อันนี้ให้สำเร็จ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องบริหารความกลัวของเขาให้ได้ ความกลัวที่ว่าเนี่ยคือความกลัวที่จะเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในกระบวนการที่เราเราถึงต้องทำกระบวนการต่างๆ ภายในเยอะมากนะครับ ที่เล่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้นนะครับ ในรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ผมเรียนตามตรงว่าตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยต้องไปเองเลยนะเพื่อไป make sure ว่า process ในโรงงานเราเนี่ยตั้งแต่จริง ๆ ตั้งแต่ไปรับคนของเขาเรามีเรามีเรามีที่พักให้คนงานนะมีรถไปรับ เราปรับ process ใหม่หมดเลย นะครับทุก process เราเรียกว่าทำให้ hygiene เนี่ย ขึ้นสู่ระดับสูงสุดเขาจะเป็นไปได้ เท่าที่เราจะคิดออกนะครับมันคงเกินทุก ๆ มาตรฐานที่มีอยู่ในโลกเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราตั้งแต่เราไปรับเขานะครับต้องให้ก่อนขึ้นรถต้องล้างมือ รถในรถก็สเปรย์คนขับรถก็ต้องล้างมือ ลงรถต้องล้างมือ ขึ้นมาที่โรงงานก็ต้องก่อนเข้าโรงงานก็ต้องเจลล้างมือ เราก็รีบไปซื้อเครื่องนะครับ สแกนเลย เพราะว่าเวลาคนพนักงานจริง ๆ เข้าโรงงานจำนวนมันจะเยอะมาก ก่อนเข้าเนี่ยเราไปรีบไปซื้อสแกนเนอร์เลยนะครับ ที่เมื่อกี้เห็นในวิดีโอนะฮะ ใส่ทุกโรงงานเลย เพื่อ make sure ว่าไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ติดโควิดแล้วเข้าโรงงานเรา นะครับเพราะถ้าเกิดติดกันมาปุ๊บเนี่ย มันอาจจะต้องปิดโรงงานเราเป็นเวลา certain day นะครับอันนั้นก็เป็นความกลัวของเรามากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับช่วงโควิดเนี่ยเราก็ทำสองสามเรื่องพร้อม ๆ กันนะครับ เรื่องหนึ่งอย่างที่บอกเรามีหน้าที่ในการทำธุรกิจให้อาหาร แล้วก็เสริมความมั่นคงของประเทศในเรื่องของ food security นะครับ เราเองก็ทำกิจกรรม ทั้งหมดประมาณ แปด เรื่องนะครับในช่วงโควิดตอนนั้นนะครับ ผมจำได้มันก็ประมาณแรก ๆ เลยนะครับ ที่มีข่าวว่ามีคนเดินทางกลับจากต่างประเทศ และต้องกักตัวนะครับ เราก็เห็นว่าคนกลุ่มนี้ นะครับเป็นคนที่จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าเสียสละ แล้วก็รู้จักความรับผิดชอบตัวเองสูงมากนะครับ เราก็อยากจะ แสดงความเอ่อเรียกว่า เอ่อเรียกว่าอะไรดีครับ ก็เห็นเห็นถึงถึงคุณค่าของเขานะครับ เราก็เลยมีโครงการตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่านะครับผู้ที่เฝ้าระวังตนเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับ ในช่วงนั้นจริงๆยังไม่ไม่ไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ เเราจะส่งอาหารไปถึงบ้านท่านเลย เพราะเราคิดว่าเขาน่าจะมีความยุ่งยาก เพราะต้องกักตัวเนี่ยมันออกไปซื้อของไม่ได้นะครับ เราก็ทำแอปขึ้นมาหนึ่งนะครับให้คนกรอกนะครับก็โดยรวมก็มีคนนะครับกรอกมาทั้งหมดประมาณ สองหมื่น ท่านนะครับเราก็ส่งอาหารเซตใหญ่เซตหนึ่งนะครับเซตที่ท่านอยู่ได้หลายวันเลยนะครับมีประมาณยี่สิบกว่าชิ้นอยู่ในนั้นเนี่ยครับและมีให้เลือกสามชนิดด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นของสุกของสดนะครับของ ready to eat เลยนะครับแล้วแต่ format ก็เลือกได้สาม choice ก็ส่งไปถึงบ้าน สองหมื่น ครอบครัวนะครับ แล้วเราก็ไปร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเป็นโครงการที่สองนะครับว่าคุณหมอเองเนี่ยตอนนั้นถ้าทุกคนนึกถึงตอนนั้นนะครับทุกคนไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ ผมคิดว่าคุณหมอและพยาบาลเนี่ยเราคิดว่าเป็นผู้ที่ take ความเสี่ยงสูงสุด เพราะอยู่ที่ front ในการไปสู้รบเลยนะครับเราก็เริ่มติดต่อกระทรวงสาธารณสุขว่าเราขออนุญาต สนับสนุนนะครับเพราะเราคิดว่าท่านต้องอยู่ในหน้างานเยอะมากน่าจะไม่มีเวลาในการจะไปทำอาหารเตรียมอาหารอะไรก็ตามแต่แม้ถ้าออกเดินไปข้างนอกไปซื้ออาหารข้างนอกก็คงไม่มีเวลานะครับ เราก็เลยติดต่อไปที่ ที่กระทรวงนะครับแล้วก็อาสาว่าเราจะส่งอาหารไปให้คุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับเราก็เริ่มต้นจากประมาณสักสิบโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงในกรุงทมเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำมาแต่ต่อเนื่อง ทำต่อเนื่องสุดท้ายเนี่ย end up ก็คือประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยนะครับเราก็บอกเลยนะครับว่าเรายินดีจะทำทุกจุดที่มีการรักษาโควิดโดยเฉพาะนะครับเราก็ส่งไปสองร้อยจุดนะครับโครงการที่สามที่เราทำตอนนั้นก็คือมันจริงๆทุกโครงการเนี่ยมันเราไม่สามารถคิดโครงการทั้งหมดในวันเดียวได้นะครับมันเป็น development development ของโครงการมานะครับพอเราทำอย่างนั้นสักพักหนึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะเอาจริงๆเนี่ยตอนเราไปติดต่อเราจะรู้ว่าคุณหมอจำนวนหนึ่งและพยาบาลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้กลับบ้าน จะมี part จำนวนหนึ่งเลยที่อยู่เฝ้าที่โรงพยาบาลเลย ก็มีความคิดว่าเอ๊ะคุณสุภาชัยก็บอกว่าแล้วอย่างนี้ครอบครัวจะทำยังไงล่ะนะครับเราก็เลยทำโปรแกรมใหม่นะครับให้ให้ให้ลงในแอปพลิเคชันของเรานะครับส่งอาหารไปให้อันนี้ specifically นะครับครอบครัวคุณหมอและพยาบาลเท่านั้น นะครับก็ส่งอาหารแพ็คใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับจริงๆในอาหารนั้นมี True SIM เนี่ยนะครับมีซิมการ์ดของ True มีนมเมจิใส่เข้าไปนะครับก็ส่งของเข้าไปให้ประมาณ สองหมื่น ครอบครัวนะครับอันนั้นพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นซีรีส์ของกลุ่มคนที่ ดูแลประเทศโดยตรงนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มพอเข้ามาประมาณแถวๆเมษานะครับจำได้ว่าก็จะมีแล้วเอ๊ะจะมีเงินเพียงพอไหมเศรษฐกิจจะซื้อของได้ไหมนะครับก็จะมีคนลำบากโดยเฉพาะคนที่หาเช้ากินค่ำและไม่ได้ค้าขายเลย นะครับเราก็คิดถึงคนกลุ่มนี้นะครับเราก็ไปที่คลองเตยนะครับแจกเอาอาหารไปส่งให้ตามครอบครัวที่คลองเตยเนี่ยร่วมกับอันนั้นร่วมกับทางกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็ททบห้านะครับก็เอาอาหารไปให้ทุกคนเนี่ยประมาณสัก เก้าพัน ครอบครัวนะครับเราแจกไม่ไหวนะครับก็โชคดีทหารนะมาช่วยเราในการ distribute อาหารเข้าไปในในครอบครัวต่างๆนะครับ จบจากนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็เริ่มเบาลงนะถ้าท่านจำได้นะครับ เราก็เห็นว่าเรื่องเศรษฐกิจแล้วจะกลับมาแล้วนะครับ เราก็เลยไปทำงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับว่าเอ๊ะเราจะมี special promotion ยังไงได้บ้างนะครับ เราก็เลยมีแคมเปญร่วมกับ ซี พี เอ่อทางทางทางทั้งทาง ซี พี เอ่อ ซี พี โอ ด้วยนะครับ เพราะเราจะทำแพ็คอาหารเล็กๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำประมาณสัก สี่ ล้านแพ็ค นะครับที่ ซี พี โอ กับที่ ซี พี Freshmart ลดราคาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็คืออาหารกล่อง ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ทำไปเยอะนะครับ ประมาณ สี่ สี่ ล้านกว่าแพ็คนะครับ ราคาพิเศษเป็นช่วงระยะเวลาช่วงหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับ ก็เป็นโครงการที่ที่เราทำถัดไปนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ ก็ในระหว่างนั้นเองก็มีโครงการอื่น ๆ ที่ประชาสัมพันธ์ก็คืออย่างเช่น มันมีบางช่วงที่เกิดกระตุกขึ้นมาช่วงช่วงที่มีคนตุนอาหารนะครับ ช่วงคนตุนอาหารเนี่ยก็อย่างเช่นตอนนั้นถ้าถ้ายังพอจำกันได้นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องตุนไข่ ไข่ที่ไม่เพียงพอ พูดตามตรงคือผมเนี่ยเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคนตกใจเฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดีเองผ่านไปประมาณสัก เจ็ดวันสิบวันเนี่ยเดี๋ยวมันจะจบเอง แต่สิ่งที่เรากลัวคือว่าถ้าเกิดมันตกใจเรื่องไข่เดี๋ยวมันจะลามไปเรื่องอื่นๆหรือเปล่านะครับ เราก็เลยร่วมกับทางกระทรวงนะครับ และทาง retailer ทุกคนที่เรารู้จักนะครับ เรารู้อยู่แล้ว แต่เราอยากจะจัดปัญหาให้จบ เราก็เลยยอมลงทุน relocate ไข่ทั้งหมดเนี่ยที่ที่อยู่ในที่ต่างๆเนี่ยมาในกทม เพราะตอนนั้นกทมเนี่ยตกใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็ร่วมกับทาง เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับในคือเราเองแล้วก็แมคโครนะครับในการช่วยกัน manage เรื่องนี้ โดยการขอให้ แล้วก็ ซี พี Freshmart ทั้ง สาม เจ้าเนี่ยนะครับช่วยกันบริหารหน่อยว่าให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงไข่ได้ นะครับตอนนั้นก็ทั้งแมคโครทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นทั้ง Freshmart เนี่ยก็อนุญาตให้ หนึ่ง คนห้ามตุนไข่ นะครับ <laughs> ซื้อได้คนละหนึ่งแพ็คเท่านั้น แต่เรา make sure ว่าทุกครั้งที่คุณมาเนี่ยของมีแน่นอน นะครับก็ทุกคนก็ร่วมพลังกันนะครับในการทำกิจกรรมอันนี้เพื่อไม่ให้เกิดการลามออกไปของของเรื่องไข่นะครับ หลังจากนั้นเองเราก็มีโครงการอื่นอีกนะครับ เราบอกอย่างที่เรียนมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เห็นว่าชอมาประมาณสักเมษาเนี่ยครับปลายปลายเมษาเนี่ยอย่างเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีประเด็นเยอะนะครับ เราก็เลยไปร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เกษตรนะครับ ทำ food truck ขึ้นมานะครับ ร่วมกับเกษตรกับกทมกทมก็จัดหาสถานที่ให้เรานะครับ ทุกอาทิตย์ละสามครั้ง นะครับ แจกอาหารกลางวัน ประมาณสักห้าร้อยคนทุกกลางวันเลยนะครับ เป็นเวลา โอ้เราทำไปประมาณเกือบเกือบสามสิบ ครั้งนะครับ ก็เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะครับ ก็มี food truck ของ CPF เนี่ยนะครับแจกอาหารกลางวัน lunch set นะครับ มีการอุ่นร้อนมีไมโครเวฟเอ่อเป็นเครื่องอุ่นร้อนอยู่ในรถเรา เราก็ทำทั้งทั่วทั่วทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็อาจจะมีบางที่ที่เรารู้จักอาจจะไปต่างจังหวัด สามสี่ แห่งนะครับ แล้วก็ตามโรงงานต่าง ส่วนที่อีกส่วนหนึ่งที่เราทำเพิ่มเติมจากเรื่องกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือเราก็เขียน practice ขึ้นมา ที่จริงเรามี center อยู่ตรงกลางนะครับมีโควิดปุ๊บเรา set center ขึ้นมา center หนึ่งนะครับคล้ายๆรัฐบาลนะครับมีศูนย์โควิดเราก็มีศูนย์โควิด เพราะเรามี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับเราก็มีการประชุมกันทุกวันเสาร์ และเอา practice ต่างๆนะครับเราก็ตั้งระบบขึ้นมาระบบ communication ระบบจัดหาระบบต่างๆขึ้นมา แล้วก็แชร์ practice ไป สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับกิจกรรมที่ CPF ทำนะครับในเมืองไทย ก็เป็นกิจกรรมที่มีการทำในประเทศต่างๆ หลาย ๆ ประเทศ เพื่อช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในแต่ละประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามก็ทำเยอะมาก ที่ฟิลิปปินส์ก็เยอะที่รัสเซียก็เยอะมากนะครับที่ลาวที่เขมรจริงๆ ก็ทำเกือบหมดทุกที่นะครับส่วน practice ในการดูแลที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยก็เป็นการส่งต่อ และทุกๆ บี ยู นะครับทุก ๆ ประเทศก็ไปทำต่อนะครับ จนกระทั่งในบางประเทศ เช่น เช่น ผมขอยก specific อาจจะในรัสเซีย นะครับผู้ว่าเมืองที่เมืองที่เราอยู่เนี่ยก็มาเยี่ยมชมเราตอนช่วงโควิดนะครับเพื่อขอให้เราเนี่ยทำเป็นตัวอย่างและขอข้อมูลทั้งหมด เพื่อไปเป็น good practice นะครับในการให้ทุกๆ โรงงานเนี่ยที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยทำระบบคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็เป็น practice ที่ที่เราทำนะครับในช่วงโควิด แล้วก็การดูแลคนของเราเป็นพิเศษครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะจริงๆนั่งฟังไปเนี่ยอยากจะออกไปซื้อข้าวกล่องของ ซี พี ทานเลยทันทีเลยนะคะ
ในส่วนของ CPF เนี่ยนะคะก็อยากจะชื่นชมนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเพื่อนๆได้นะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนให้ CPF เนี่ยเป็นลักษณะเป็นผู้นำนะคะของภาคธุรกิจนะคะในประเทศไทยต่อไปนะคะแล้วก็เรียนเชิญทราบว่าได้ประกวดองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนกับเราด้วยในปีนี้นะคะก็ เราก็หวังว่าน่าจะหากหากเป็นไปได้ก็อยากจะให้เป็น เมื่อมีการประกวดอะไรกันไปแล้วเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามอยากจะให้แชร์ประสบการณ์ให้กับบริษัทต่างๆฟังด้วยอย่างที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเยอะซึ่งประเด็นความรับผิดชอบต่างๆเหล่านี้อาจจะยังไม่เป็นที่สนใจของเขาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี encourage จากทางบริษัทขนาดใหญ่ไปเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้มากค่ะ
ในฐานะประชากรไทยนะคะยังต้องขอขอบคุณ CPF ค่ะ แล้วรู้สึกอบอุ่นมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรเราไม่อดแน่ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาฟังนะครับแล้วก็ทำให้มีความเข้าใจในเรื่อง labor practice เนี่ยก็ยิ่งกว้างยิ่งขึ้นนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากให้ทุกบริษัทนะครับเข้าใจว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยต้องมี purpose ในการดำเนินธุรกิจ มี passion ว่า why we exist ในสังคมของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะวันนี้ตั้งใจอยากจะมาแชร์ให้เห็นนะครับและสุดท้ายที่สุดเลยเนี่ยองค์กรเนี่ยไม่มีองค์กรไหนอยู่ได้นะครับถ้าคนเราไม่ดูแลคนของเราเนี่ยให้เพียงพอในทุกๆระดับนะครับตั้งแต่ ข้างบนลงไปข้างล่าง ด้วยความยุติธรรม ด้วยความเท่าเทียมกันนะครับขอบคุณครับ